สบายดีพี่น้องเอฟซีเมื่อสักู่ทุกคนเนาะมื่อนี้แาวมีกับสิพัทุกคนมาเบิง้งเฮาเฮ็ดอ้อมพักขี้เล็กพี่น้องเนอะ้ยพักขี้เล็กเฮาเอามาแต่หน้าพราะน้อพี่น้องนะเนาะเฮากับมาเอามาอ้อมเพื่อนพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ้งกันเลยนะทุกคนเนาะตอนนี้แาวมีกิดกำลังดำพักขี้เล็กกินน้องทุกคนเนาะเฮาอ้อมแล้วนะทุกคนนะเฮา,นะนะายึดไปไล่น้ําเติมนาะทุกคนตอนอ้อมบ่ได้ท่ายทุกคนเบิงนะ้งเนาะทางนี้เพิ่งกำลังไปเอาน้านําจานางพี่น้อง ต่อมากระปรุงรสเนาะอันนี้กระเม้นพักที่เยมสีใส่เนาะทุกคนเนาะทางนั้นกระเม้นกระดูกพี่น้องเออกระดูกงโง่กระดูกงควายเนาะใส่ซีนนะกระเม้นกระดูกเอาตำเรียบแล้วต่อไปเมกอะตักใส่หมอ้อเลยเนาะทุกคนเนาะห้าเอาอ้อมใส่ใบจานางพี่น,อน้องเอ้ยบัตเตอมีเอ้นจะนางพักพักจะนางเนาะใส่โซสเกอร์พักโบว์พักหอมพี่น้องปลาทุกชนยอด อาหารบ้านหน้าพี่น,น้องอ่อมพักเล็กแถวบ้านพี่น้องเอิ้นว่าเป็นอย่างมากพักอย่างน้องทุกคนเนาะบ้านจะมีเอิ้นพักเล็กแก่มึงมีแล้ว แม่โคเขาเมื่อน um, so ี้กบบท่านแม่เขาเนาะต่อมากันเอาเนื huh. so, uh, so, uh, uh, right ้อเาลงเลยนะพี่น้องเนาะแซบแตามด้วยพักยั่ว่ๆพี่น้องพักจัดนักเนาะไส้ลายๆพี่น้องยังแซ่บพักไส้ซีนลงไปพักเขาผู้เองเนาะพี่น้องเนาะพักในชนจะมีแน่ทุกคนทั้งดอกทั้งใบเนาะพี่น้อง แล้เวเรียบร้อยพี่น้องต่อมากลกค้างขึ้นต่อไฟเลยเนาะรอดทามันสุกแล้วก็กินพี่น้องเอ้บ้านนี้มือน,นี้ในแม่นเฮห้าดังไฟใส่เตาเนาะทุกคนเนาะสี่ซันเป็นแต่แซ่บหอมตัวตวดพี่น้องเอ้ยห้ากะรอาเนาะยืนทา่าพี่น้องยืนทา่าอันอมพักกิเล็สซุกเนาะบานนี้ก็ควันทุมถายแล้วพี่น้อง,อง<ๆ>เริ่มสีซุกแล้ว งอนลนะเด็กยังอมนะอ่องพี่เล็กนี่นะนี่ทั้งแม่เากับทั้งนังเฝอโมอ่อมบักพี่เล็กทั้งเอ็นถ้วยซับพร้อมพี่น้องเนาะหอ้อมพี่เล็กอะะเห็นทอดเซียนเป็นแบบดุกสุกเรียบร้อยพี่น้องเนะาะตักใส่ถ้วยไปกินเลยทุกคนบัดน,นี้อ้อมพักพี่เล็กปลาถ้าวยไปแซ่บแห้พี่น้อ,องหอมทั่วทเลย ไปกินกันเลยเนาะนตักใส่กระโถกกับข้าวเหนียวทุกคนติบบางไงเนาะออมพักเลียถ้วยน้อยหนึงนลงมือพี่น้องลองมือมาได้ทุกคนเด้มากินออมพักเล็กนั้มซามีน้อยเนาะเอาข้าวจำคุยกินเลยนะพี่น้อง,ง,งมือนี้แม่นกินข้าวแรงสองคนกับแม่เนาะทุกคนเนาะอาแกมาแตหน้าแล้วแกเฮ็ดกินกินข้าวเลยนะทุกคน,น,นากมายังประธานอาบน้ำเลย เดี่ยวมันนั้นน่นปั้นได้ชำแยงได้สอ่องพฟยางกับแยงนึงของมาจิน้นนะอืมเหรอเห็นมันอยู่เปล่า สำหรับการอ้องพักเล็กเข้ากับจบไปในคลิปนี้นะทุกคนเนาะบันนี้ก็เขากับไปพักพอน,นอนก็นอนทุกคนตื่นเช้ามามือไม่เข่ากับไปหน้าคือเก้าพี่นะ้องก้นมั่นมือน,นี้เนาะตอนนี้แม่กำลังเก็บมั่นเข้ากับซอบเลยทนะุกคนมือน,นี้แม่จ้างเข้าจ้างคนงานได้ซี่ซี่ค้นนะทุกคนเนาะทางพอเข้ากำลังเก็บมั่นอยู่เลยทนะุกคนเนาะ เอาวก้มาได้ลายแล้ว,ตอ,วตอนเสาตอนแรงมากเวอร์เก็บไปปั้นเลยทุกคนเด็กแล้วพี่น้องเก็บมันต้นเด้อเก็บมันต้นม้อมกมกมาแรง mm cool. างนี้กับแมนคนงานเท่ากับร่างตัดหัวมันเอาแต่เงาเนาะทุกคนเนาะมีแต่ผู้อารมณ์ดีทั้งเมื่อผู้สาวน้อยตัดมันเอาแต่เงาเนาะทุกคนเนาะโซนทางน้องชมจิตเท่ากับน้องชายชมจิตเท่ากับเอาเอาหัวเงามันมาห้มกันเนาะทุกคนเนาะกำลังแบบดึงเงามันเอาแต่ดินเลย

หลังจากเข้าเก็บมันแล้วเขากับมาฮุบมันต่อเลยทุกคนเนาะมื้อนี้มันมันเท่าแห้งหลางแ้ยแต่มอนทุกคนมื้อนี้เขากับฮือเลยเนาะบอบเครนี้ได้ประมาณสี่สิบชอบทุกคนมื้อนี้ผลงานเขากำลังฮุบมันแห้งเข้าซอบนะทุกคนเนาะมันเท่าตากได้ายเนกันทุกคนเนาะมันแห้งแล้วมื้อนี้เขากับฮุบไก่พี่น้องมามาพี่น้องฮุบมันต้นเด้อทุกคนทางฝั่งไทยน่าจะเรียกว่ามันสำปะหลังนะจ๊ะทุกคน ทางบ้านสามีเอินมั่นต้นนะทุกคนเวียกงานของเฮ้าในมือพักคฮงเฮียนเฮากะมาหน้าทุกทุกมือนะทุกคนนะเนาะเฮ็ดเวพี่น้องชดลายกับก้นมั่นนะทุกคนนะโซงนี้มันโซงรดูการพุดคนมั่นนะทุกคนยามว่างกับบอกได้ไปไซเมือ่อใดบอกไปฮงเฮียนกะเฮากับมาหน้าคือก้นมั่น,นทุกคนเนาะ <c oughs> คนงานากอมเมนผู้สาวน้อยขึ้นไหมนะทุกคนนาะมีต่พู่ลร่มดีทั้งเมดเฮาฮุบมั่นแล้วแล้วก็ได้ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะยังบ่ทันมัดนเนาะทุกคนบัดนี้เฮาก็สี่เอาตตะมามัดเนาะอันนี้แม่นมันที่เฮาปั้นหากันแล้วในมือนี้ทุกคนมั่นที่เฮ้าก้นเก็บข้าวสอบเมื่อกี้นี้แล้วเนาะทุกคนเนาะเฮาปั้นแล้วเรียบร้อยแล้ว ตัวตากตัวนี้ก็บแม้นเฮาปั้นในมื่อนี้ในตอนเช้าเนาะทุกคนเนาะเฮาเฮาคนากลัเมื่อกลัวนี้เฮาก็มาปั้นมื่อเช้านี้เนาะเฮากับตากใส่แยงกับแพยางอยู่ในกลางเดินในหน้าแล้วทุกคนเนาะอันนี้ก็บแม้นพ่อค้ามั่นเพิ่นมาซื้อมั่นเนาะทุกคนเนาะเพิ่นกำลังมัดชอบมั่นอยู่พ่อค้าบ้านเฮานี่แหละเนาะบรรยากาศยามแรงแรงอยู้ายยุยหน้าพี่น้องเอ็ดเวทในทุกๆุกมึงเนาะทุกคนเนาะก็ประมาณนี้เลยเนะทุกคนเนาะ มาหอนนี้คลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะทุกคนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะทุกคนบ๊ายบาย